วันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนู ก้อยหมากลิ้นฟ้านะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะจ๊ะปลาแดกนะคะปลาแดกปลาแดกอันนี้ปลาแดกเพื่อน อร่อยมาก โคตรแซ่บนะคะโคตรแซ่บแล้วก็มีหมากลิ้นฟ้า บักนาว บักพริกข้าวคั่ว เผาก่อนนะคะ เผาเผา เพื่อที่จะเอาหนังข้างนอกมันออกนะคะ เรามาเผาก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะเอาหนังข้างนอกมันออกนะคะ นี่ แล้วเอามามัดใส่ถุงไว้นะคะ เพื่อให้มัน ล้างง่ายนะคะ ค่ะเรามาทำนะคะ ก้อยหมากลิ้นฟ้า เสร็จแล้วนะ เทิงเผาเทิงลวก อย่าลืมนะจ๊ะ อ่ะ ใส่บักนาวไป สูตรอีสานนะจ๊ะ สูตรอีสาน นี่ แล้วก็ผงนัวนะจ๊ะ ผงนัว ใส่ผงนัวเข้าไปนะคะ ฟึบ ใส่หลายแซ่บหลายนะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ <laughs> แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะคะ ภาษาไทยเรียกข้าวคั่ว ภาษาอีสานเรียกข้าวคั่ว นี่ โรยเลยจ้า แล้วก็ใส่พริก ใครมีพริกผง ก็ใส่พริกผงนะคะ แต่อันนี้เป็นพริกทางเหนือนะคะ พริกทางเหนือ พริกน้ำยำเขาเนาะ ใส่นี่เลย ง่ายดี ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาลงนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปลาแดก ปลาแดกนะ อันนี้ อันนี้แขก แขกจะใช้ปลาแดกโคตรแซ่บ ของแบรนด์ของเพื่อนแขกเองนะคะ แบรนด์ของเพื่อนแขกเอง นี่ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อเขาได้นะคะ แบรนด์ของเพื่อนเพื่อนแขกเองคือแบบ โอ้ อร่อยมากนะคะ ทางเหนือก็ จะได้ชิมกันเยอะแล้วนะคะ ใส่โคตรแซ่บเข้าไปนะคะ แซ่บปลอดภัยถูกหลักอนามัยค่ะ ข้นบัดนี้ นะคะ ก้อย เขาเอิ้นก้อย ที่จริงเขาจะเผาซื่อๆนะ แต่แขกว่ามันขมแห้งก็เลยเอาไปต้มนะคะ ไปต้ม อันนี้ก็จะเป็นก้อยเพกานะ ถ้าเป็นภาษาไทยเรียกเพกา ถ้าเป็นภาษาอีสานเอ่ยหมากลิ้นฟ้า <laughs> คนเหนือก็จะเรียกเพกาเนาะ นะคะ แล้วก็ใส่ผัก นี่ เมนูพวกนี้ได้มาแต่ YouTube นะคะ แม่บ้านทุกมื้อนี้เขาบ่ มีเวลาไปฝึกนะคะ <laughs> เปิด YouTube อยากกินหยังเปิด YouTube แล้วเฮ็ดเอาเลย แซ่บ อยู่ที่ฝีมือนะจ๊ะ ซีมบัดนี้ซีม มันก็สิเป็นจั่งซี้นะคะ มันก็สิเป็นจั่งซี้ นี่ซีมนะคะ อื้อหือ มันเลิศมาก มันเลิศ มันเลิศ มันเลิศมาก มันเลิศมาก เรียบร้อยนะจ๊ะ ก้อยเพกา ก้อยบักลิ้นฟ้านะคะ ไปลองเบิ่งได้จ้ะ ขาดบ่ได้เลยนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาแดกโคตรแซ่บ เดี๋ยวแขกจะทิ้ง ทิ้งที่อยู่สั่งซื้อให้นะคะ เพราะว่าปลอดภัยนะคะ ยุคโควิดแบบนี้ต้องเลือกทานนะคะ ปลาร้าอันนี้คือแบบพาสเจอไรส์มาอย่างดีนะคะ นี่ แขกมั่นใจทานแต่ตัวนี้นะ เพราะว่าปลอดภัยนะคะ เคยไปทาน เคยทานของอะไรไม่รู้ <laughs> ท้องเสียนะคะ ก็เลยทานแต่ตัวนี้นะคะ โอเค ไปละ